จะมีการหล่อองค์พระพุทธมหาปรมีไพรีพินาศองค์จำลอง
ครับ
ซึ่งเป็นองค์จำลองนอกจากองค์พระพุทธแล้วก็ยังมีโคอีกสองตัว
ครับ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัดโคนอน
ครับ
แล้วก็ยังมีหล่อพระปิดตาให้คนได้ปิดทองสักการะเป็นตะกรุดคู่บ้านไง
ครับผม
เป็นตะกรุดคู่บ้านที่ไม่ได้มีไว้สำหรับการพกพา
ครับ
พกพาไม่ไหวเพราะว่าค่อนข้างจะมีน้ำหนัก
ครับ
ซึ่งภายในเนี่ยจะจะเขียนอักขระยันไว้หลากหลายจนเต็มแผ่นเลย
ครับ
ที่สำคัญก็จะมีมีณอาสมิงณดลใจสูตรของเจ้าขุนเท่าหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนอดีตเจ้าวาดวัดโคนอนด้วย
ครับ ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอุดมวลสาร
ครับ
จะเป็นการอุดมวลสารไว้ข้างใน
ครับ
มวลสารข้างในเนี่ยนะ ทางด้าน
ทั้งสองด้านเลย
ทั้งสองด้านเลย พระเนี่ยจะต้องตั้งจิต ให้แน่วแน่ก่อนว่า เราเป็นแค่ทางผ่าน
ครับ
ส่วนคนคนที่ลงอักขระยันต์ก็คือครูบาอาจารย์ที่เขาถ่ายทอดวิชาไว้
ครับ
เราเป็นแค่ทางผ่าน
ครับ
อาราธนาเสร็จแล้วเราก็ลงตามสูตรเรียกของครูบาอาจารย์นั้นไป
ครับผม
ต้องนะโมก่อน
ครับผม
เหมือนกับเราจะสวดมนต์หรือเราจะท่องคาถาอะไรต้องมีนะโมก่อนเขียนนะโมลงไป
ครับผม
ก่อนเป็นอันดับแรกนะเป็นสามช่วง
ครับ
อักขระเลขยันต์ที่เราจะเขียนลงไปเป็นยันดอยันท่อยันเนี้ยจะเป็นสูตรสูตรของคล้ายๆกับหลวงพ่อหลวงพ่อกันหลวงพ่อกันก็ใช้ยันนี้เหมือนกันหลวงพ่อกันกับหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย อดีตเจ้าวาดวัดโคนอนเนี่ยพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคเดียวกันแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆขาดไม่ได้เลยก็จะมีหัวใจต่างๆเช่นขาดไม่ได้เลยคือหัวใจพระศิวลี
ครับผม ครับผม
เพราะว่าตะกรุดคู่บ้านเนี่ยนอกจากจะช่วยให้เป็นการแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของเมตตามหานิยม ความมั่งมี ความมีโชคมีลาภเนี่ยนะก็คือหัวใจพระศิวลีก็จะลงไปจากนั้นก็จะมียันเทาะนะยันเทาะเนี่ยขาดไม่ได้เลยเหมือนกันเพราะเป็นอาจารย์พระเคยให้ไว้
ครับผม ครับ ครับ
เคยถ่ายทอดวิชาไว้ซึ่งอตอนที่ทำตะกรุดปีหกหนึ่งก็จะใช้ยันเทาะนี้เป็นหลักหัวใจสำคัญนี่นี่
ครับผม
ที่ขาดไม่ได้อีกเช่นกันเป็นสูตรของวัดโคนอนเลยก็ว่าได้นะอัสมิง
ณอาสมิง
นะอัสมิงซึ่งเป็นสูตรของเจ้าคุณเท่าหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย
ครับ
ถ้าใช้สูตรของหลวงปู่เอี่ยมแล้วเนี่ยนะ นั่นก็หมายความว่าเราได้ใช้สูตรถึงสองเกจิอาจารย์ด้วยกัน
ครับ
เพราะณอัสมิงเนี่ยเป็นสูตรของหลวงปู่เอี่ยมก็จริง
ครับ
แต่หลวงปู่เอี่ยมเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่รอด
วัดในโรง
ไม่ใช่
หลวงปู่รอดวัดไหน
วัดนางนอง
วังนางนอน
เพราะฉะนั้นณอัสมิงเนี่ย
ครับผม
จึงเป็นการลงอักขระที่เป็นสูตรของทั้งหลวงปู่รอดและหลวงปู่เอี่ยมที่ถ่ายทอดจึงขาดไม่ได้นะ
ครับผม ครับ
วัดโคนอนจะต้องมีตัวนี้
ครับณอาสมิง
คือณอัสมิง
ครับผม
ณอัสมิงก็คือคำเริ่มต้นของการลงคาถานั่นเอง
ครับ